ใครที่ชอบกินลูกพลับบ่อยๆ ควรรู้ จะส่งผลต่อสุขภาพแบบนี้ รู้แล้วคุณอาจจะเปลี่ยนใจ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ผลไม้อย่างลูกพลับ ซึ่งเป็นผลไม้ที่นำเข้าจากประเทศจีน และปัจจุบันในบ้านเราก็เริ่มมีการปลูกกันบ้างแล้ว ซึ่งลูกพลับเป็นผลไม้ลูกเล็กๆ เปลือกมีสีทองอร่าม เนื้อจะออกรสชาติหวานกรอบอร่อย จนหลายๆ ท่านชื่นชอบและหลงใหลในรสชาติของลูกพลับเอามากๆ และวันนี้สุดติ่งจึงจะมาบอกถึงประโยชน์ดีๆจากการกินลูกพลับให้ได้ทราบกันค่ะ สำหรับท่านใดที่ชอบกินบ่อยๆ ลองมาฟังถึงประโยชน์ของลูกพลับกันดูค่ะ ว่าจะส่งผลดีต่อสุขภาพในด้านใดบ้าง 1. ช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย ลูกพลับเป็นอีกหนึ่งผลไม้ที่มีวิตามินซีสูงมาก ซึ่งวิตามินซีนอกจากจะมีสรรพคุณช่วยบำรุงสุขภาพผิวพรรณได้แล้ว วิตามินซีที่อยู่ในลูกพลับก็ยังมีสรรพคุณช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายได้เป็นอย่างดี ซึ่งลูกพลับเพียงแค่1ผล จะมีปริมาณของวิตามินซีที่มากถึง80%กันเลยทีเดียว ซึ่งสารอาหารอย่างวิตามินซีถือว่าเป็นสารอาหารที่ร่างกายควรได้รับในแต่ละวัน ดังนั้นผลไม้ที่น่าสนใจมากๆก็คือลูกพลับนะคะ เพื่อที่จะให้ร่างกายได้รับวิตามินซีในปริมาณที่เพียงพอในแต่ละวัน และเป็นการช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย เพื่อช่วยป้องกันแบคทีเรีย ไวรัส และรา ซึ่งเป็นตัวก่อโรคร้ายแรงตามมานั่นเองค่ะ 2. ช่วยบำรุงสายตา ลูกพลับจัดว่าเป็นผลไม้ที่มีสารต้านอนุมูลอิสระที่สำคัญอย่างลูทีนและซีแซนทีน ซึ่งสารต้านอนุมูลอิสระทั้งสองชนิดนี้ มีสรรพคุณที่สำคัญต่อการบำรุงสายตา ทั้งช่วยป้องกันการสูญเสียเกี่ยวกับการมองเห็น และช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคตาที่สำคัญอย่างโรคต้อกระจกได้อีกด้วยค่ะ 3. ช่วยป้องกันโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่ ผลไม้ในกลุ่มสีส้มหรือสีเหลืองนั้นจะเป็นผลไม้ที่มีสารอาหารที่สำคัญอย่างสารเบต้าแคโรทีน ซึ่งสารอาหารชนิดนี้จะมีสรรพคุณช่วยในการควบคุม และลดอัตราการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งได้เป็นอย่างดี และผลไม้อย่างลูกพลับก็จัดว่าเป็นผลไม้ที่อยู่ในตระกูลผลไม้สีส้ม จึงมีสารอาหารอย่างเบต้าแคโรทีนอยู่ในปริมาณที่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย อีกทั้งลูกพลับยังอุดมไปด้วยไฟเบอร์ในปริมาณมาก ซึ่งดีต่อระบบขับถ่ายและระบบย่อยอาหาร จึงส่งผลทำให้ลำไส้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ดังนั้นการกินลูกพลับจึงมีสรรพคุณช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดปัญหาเกี่ยวกับลำไส้ หรือช่วยลดความเสี่ยงเกี่ยวกับมะเร็งลำไส้ใหญ่ได้นั่นเองค่ะ 4. ช่วยลดความเสี่ยงของโรคกระดูกพรุน ลูกพลับเป็นผลไม้ที่มีสารอาหารที่สำคัญอย่างสารโพลีแซคคาไรด์ซึ่งสารชนิดนี้ได้มีการวิจัยค้นพบว่าเป็นสารที่สำคัญต่อกระดูกเป็นอย่างมาก ถ้าหากร่างกายได้รับสารชนิดนี้เข้าไป ก็จะช่วยลดความเสี่ยงที่จะเกิดโรคเกี่ยวกับกระดูกได้ อย่างโรคกระดูกพรุนนั่นเอง ดังนั้นตัวช่วยในการเสริมสร้างกระดูกให้มีความแข็งแรง ผลไม้อย่างลูกพลับก็เป็นตัวช่วยที่น่าสนใจมากๆอีกชนิดหนึ่ง จึงส่งผลทำให้การกินลูกพลับจะช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคกระดูกพรุนได้ค่ะ 5. ช่วยควบคุมระดับความดันเลือดได้ เพราะสืบเนื่องจากลูกพลับเป็นผลไม้ที่อุดมไปด้วยสารอาหารมากมาย และแร่ธาตุต่างๆที่ร่างกายต้องการ โดยเฉพาะสารอาหารอย่างโพแทสเซียม ซึ่งสารอาหารชนิดนี้เมื่อร่างกายได้รับเข้าไป ก็จะไปทำหน้าที่ช่วยขยายหลอดเลือด และช่วยลดแรงดันเลือดให้มีความสมดุลกันมากขึ้น จึงส่งผลทำให้ระบบการไหลเวียนของเลือดในร่างกายไหลเวียนได้สะดวกมากขึ้น ช่วยลดความดันโลหิตได้ และเมื่อความดันโลหิตอยู่ในระดับปกติ ก็ส่งผลดีต่อสุขภาพหัวใจ เพราะความดันโลหิตที่สูงเกินไป นั่นก็เป็นสาเหตุของการนำไปสู่โรคหัวใจได้ ดังนั้นการกินลูกพลับจึงช่วยลดความดันโลหิตและป้องกันโรคหัวใจได้ในระดับหนึ่ง อีกทั้งวิตามินซีและโฟเลตที่อยู่ในลูกพลับ ยังมีสรรพคุณช่วยป้องกันการเกิดโรคหลอดเลือดสมอง และภาวะหัวใจวายได้อีกด้วยค่ะ 6. ช่วยเสริมสร้างความจำที่ดี ลูกพลับถือว่าเป็นผลไม้ที่มีสารอาหารมากมายที่ดีต่อสุขภาพ ยิ่งผู้ที่มีความจำขี้หลงขี้ลืม ผลไม้อย่างลูกพลับก็เป็นตัวช่วยที่น่าสนใจไม่ใช่น้อยเลยนะคะ เพราะลูกพลับจะมีสารอาหารที่สำคัญอย่างสารไฟเซติน ซึ่งสารชนิดนี้จะจัดอยู่ในกลุ่มของสารฟลาโวนอยด์ที่มีสรรพคุณช่วยเสริมสร้างความจำที่ดี พร้อมทั้งช่วยกระตุ้นการทำงานของระบบประสาทและสมองให้ทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพมากขึ้น จึงช่วยป้องกันความเสื่อมเกี่ยวกับสมรรถภาพทางสติปัญญาได้ และไม่เพียงเท่านั้นสารไฟเซติน ยังมีสรรพคุณช่วยเพิ่มระดับเซโรโทนินให้กับร่างกายได้อีกด้วยค่ะ 7. ช่วยบำรุงผิวพรรณ ลูกพลับเป็นผลไม้ที่มีสารอาหารมากมายทั้งวิตามิน A วิตามิน C สารเบต้าแคโรทีน ลูทีน ซีแซนทีน ไลโคพีน และคริปโทแซนทีน ซึ่งสารอาหารเหล่านี้ล้วนแล้วแต่ส่งผลดีต่อสุขภาพผิวทั้งนั้น เพราะจัดว่าเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ที่มีสรรพคุณช่วยป้องกันความเสื่อมของผิวได้ ทั้งช่วยป้องกันรอยเหี่ยวย่น ช่วยป้องกันรอยตีนกา ช่วยลดรอยกระจุดด่างดำ ช่วยบำรุงผิวพรรณให้กระชับ ช่วยชะลอแก่ และที่สำคัญยังช่วยลดอาการเหนื่อยล้าจากการทำงานได้อีกด้วยค่ะ
หากท่านชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ